การทำงานศิลปะเนี่ยมันเหมือนกับการค้นหาตัวเอง เหมือนกับพุทธศาสนาที่เขาให้ค้นหาตัวเองฮะแต่อันนี้เป็นการค้นหาตัวเองผ่านผ่านการใคร่ครวญทางศิลปะ ผมสัจจา สัจจากุลครับ ตอนนี้จัดแสดงงานเดี่ยวที่หอศิลป์เซเว่นรังสรรค์ อยู่ตรงสาทรห้านะครับ ชื่องานว่า ORBIT ก็จะเป็นงานสีอะคริลิกสีน้ำมัน ประมาณ สามสิบเก้า ชิ้น ครั้งนี้ได้นำงาน สองสาม แนวทางมาร่วมแสดง ก็เลยตั้งชื่อว่า ORBIT ORBIT ที่หมายถึงว่า วิถีโคจรในทางศิลปะของผมเนี่ยฮะ ในแต่ละช่วงเวลามันมีความแตกต่างกัน แต่มันก็มีลักษณะร่วมคือความเป็นตัวตนในการใช้สีใช้องค์ประกอบอะไรต่างๆเนี่ย เป็นแกนกลาง งานที่เป็นตัวตนในปัจจุบันของผมเนี่ย มันจะเป็น เรียกว่าเป็นสไตล์ Neo-Realism เป็นการแสดงความจริงของของสังคมของโลกในสภาวะปัจจุบัน เป็นเหตุการณ์ร่วมสมัย ผมก็จะนำมันมา ประมวล เนื้อหา แล้วก็สร้างองค์ประกอบ ที่มันเป็นลักษณะเฉพาะของตัวผม มันจะมี subject ที่เป็นส่วนตัวของผมที่พยายามสร้างให้แตกต่างจากคนอื่น อันนี้เป็น เป็นเรื่องราวทางการเมืองของโลกปัจจุบัน แต่ว่าอันนี้ ในภูมิภาคเอเชียของเราเนี่ยได้มี ประเทศมหาอำนาจกำลังแผ่ขยายอิทธิพลเข้ามา ชื่อภาพว่า Eagle or Dragon มันก็สื่อความหมายได้แล้วว่าหมายถึงใครนะฮะที่เป็นที่เป็นพี่เบิ้มสองชาติเนี่ยเขากำลังเข้ามาเข้ามาแผ่ขยายอิทธิพลเข้ามา พวกเราที่อยู่ในอาเซียนเนี่ยจะต้องเลือกข้างแล้วว่าเราจะยืนอยู่ตรงไหนถึงจะดำรงตัวอยู่ได้ จะเลือกข้างนี้ก็ต้องเจ็บปวดเลือกข้างนี้ก็ต้องเจ็บปวด ชิ้นนี้เป็น งานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับเมตรแปดสิบ Human Theater อันนี้ชิ้นนี้ใช้เวลานานหน่อยเขียนประมาณหนึ่งเดือนฮะ เขียนด้วยสีน้ำมัน ก็แสดงถึงเปรียบเหมือนว่าโลกมนุษย์เนี่ยเหมือนกับโรงละครมนุษย์นะครับโลกเรา มีความหลากหลายของรูปแบบของเนื้อหาทั้งหมดน่ะ มีความแตกต่างของคนในแต่ละสถานะต่างชนชั้นต่างสภาพกันแต่ทั้งหมดก็ต้อง อยู่ร่วมกันให้ได้อย่างสมดุล สังคมมันถึงจะอยู่ร่วมกันได้ การทำงานก่อนที่จะเป็นงานชิ้นใหญ่ก็จะมีมีสเก็ตสเก็ตบนกระดาษเพื่อ จัดวางโครงสร้างของภาพ รายละเอียดยังไม่ต้องคิดถึงนะครับ ดูน้ำหนักของสีอะไรยังไง พอเราได้โครงสร้างภาพแล้วเราก็ขยายมาเป็นภาพใหญ่ซึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงเราจะรู้เลยว่าพอขยายใหญ่แล้วบางส่วนมันยังมีที่ว่างมีสเปซว่าง ใส่เนื้อหาแทรกเข้าไปได้อะไรอย่างนี้ฮะ อยากจะให้ดูครับงานชุดล่าสุดเลย อยู่ทางด้านนี้ครับ สามชิ้นนี้ เริ่มจากชิ้นนี้ฮะ ไฟก็คือแทนค่าถึงโลกปัจจุบันที่ระบบทุนนิยมมันกำลังกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกของเรา ปวงสรรพชีวิตของเราเนี่ยมันโคจรไปรอบๆแกนกลางของโลกคือทุนนิยม มันคุกคามทำลายพวกเรา โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัว <laughs> มันมีมีไฟมีฟลีไฟคือต่อสู้ฟลีก็คือหลีกหนีมันหนีมันเพื่อมาเพื่อมาตั้งตั้งรอจังหวะที่จะเข้าไปใหม่ ผมจะใช้สีตรงกันข้ามนะ สีตรงกันข้ามอย่างเช่นสีส้มกับสีน้ำเงิน สีเหลืองกับสีม่วงอันนี้จะมีอยู่แทบในทุกรูปถ้าคนสังเกตนะครับ สีที่ตรงกันข้ามเนี่ยมันจะความคอนทราสต์เนี่ยมันจะทำให้เกิดเกิดความการการปะทะกัน แต่เราก็ต้องทำเราต้องทำให้มันอยู่ร่วมกันได้ ส่วนตัวนี้ orbit orbit หมายถึงวงโคจรของชีวิต อันนี้เป็นการประมวลความคิดแล้วว่า วงโคจรของชีวิตของเราที่มีการพัฒนามาจากในยุคต่างๆเนี่ยเป็น เป็นอวกาศเป็น robot เป็นอะไรต่างๆเนี้ย ภาพนี้นี่ผมเขียนขึ้นในช่วงเวลาของการล็อกดาวน์โควิดแล้วทางนิวยอร์กเขาจัดประกวดงานศิลปะทางออนไลน์นะฮะเพราะตอนนั้นมันออกเดินทางไปไหนไม่ได้ ออนไลน์ก็ประกวดลงไปผมก็ทำเนื้อหาเกี่ยวกับเกี่ยวกับ สภาพชีวิตในช่วงโควิด คือเรารู้สึกว่าเราเหมือนมนุษย์ทั้งทั้งโลกเนี่ยกำลังอยู่ในความสุ่มเสี่ยงแล้วก็ดำดิ่งไปในบางสิ่งบางอย่างที่มันดำมืด ผมนึกถึงตัวเองตอนที่เด็กๆป่วยเป็นไข้เนี่ยรู้สึก ลอยลิ้วไปในที่ลึกที่ไร้ที่สิ้นสุดมันเป็นความน่าหวาดกลัวมากๆก็เลยเอาความรู้สึกอันนั้นมามาใช้ในงานฮะเหมือนกับมนุษย์ทั้งหมดเนี่ยกำลังลอยแล้วก็ตกลงไปในหลุมลึกๆที่ไม่มีที่สิ้นสุด ได้รับรางวัลที่สี่ที่นิวยอร์กฮะ เขาก็ชวนให้ไปให้ไปร่วมงานแต่ตอนนั้นมันเครื่องบิน หยุดหมดไปไม่ได้ไปไม่ได้แล้วก็ไม่กล้าไปด้วยไม่กล้าไปกลัวกลัวโควิดครับ ใช่ใช่ มันมีเนื้อหาที่แฝง ทั้งหมดเนี่ยเป็นงานชุดเบิร์ดซึ่งทำมาเมื่อประมาณ สิบแปด สิบเก้า ปีที่แล้ว ในช่วงนั้นน่ะผมกำลังค้นหาแนวทางแนวทางในการสร้างงาน ก็คิดถึงเรื่อง ของคุณค่าของชีวิตการให้กำเนิด การกำเนิด การสิ้นสุดความสัมพันธ์ระหว่างชีวิตของมนุษย์สัตว์ธรรมชาติทั้งหมด การดำรงอยู่ร่วมกันของสรรพชีวิต ไฮไลท์ก็น่าจะเป็นชิ้นนี้ชื่อว่า Water Drop Water Drop มันอยู่ในชุดเบิร์ดเหมือนกันแต่ว่าประมวลชีวิตสรุปความคิดว่า น้ำหยดหนึ่ง มันสามารถรวบรวมคุณค่าของโลกของจักรวาลไว้ได้ วัฏจักรของน้ำหยดหนึ่งเนี่ยมันแทนค่าถึงวัฏจักรของการกำเนิดชีวิต ของจักรวาลได้เลยนะผมก็เลยจับทั้งหมดมารวมอยู่ในภาพเดียวกันนะ งานศิลปะมันกล่อมเกลาจิตใจคน ทำให้คนมีความคิดคำนึง มี อารมณ์ อ่อนอ่อนโยนที่จะซึมซับความงาม ก็อยากจะเชิญชวนให้มาดูงานศิลปะไม่เฉพาะของผมนะที่ไหนก็ได้ถ้ามีโอกาสเข้าไปดูนิทรรศการศิลปะไปซึมซับงานศิลปะ งานชุด Orbit ของผมนี่แสดงที่หอศิลป์เซเว่นรังสรรค์ ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้ครับ